วายไม่อยู่ <laughs> ฟ้องไม่ได้เอ้ยมันมาแล้ว
ใครมา
ไอเนี่ยไอริปเปอร์เนี่ย บนท่อขึ้นยังไงเออบนท่อขึ้นยังไงอะ
โอ้โห ขึ้นอย่างนั้นแหละ
วางไอเนี่ย วางไออะไรนะวางปืนป้อมอะพี่
วาง
อ๋อบน
วางที่ไหน
ไหนไซโลไอ้บนไอ้นี่เหรอแท้งเหรอ
วาง วางในป้อมยามอะ
ใช่ จบแล้ว
<laughs>
ก็กระโดดไอ้นี้ไปสิกระโดดกระโดดไอ้เครื่องนั้นไปสิ
ไม่ได้ใช้ได้ที่ไหนล่ะเครื่องร่อนอะ
เฮ้ยมีคนมาแล้ว
ฮะฮะ
เซอร์มีคนมานะ
ตรงไหนตรงไหน
ชี้ เห็นชี้เป้าครับยิงต่อ
ไม่ มันยิงตอดมาเฉย
พี่เดี่ยวอยู่หน้าบ้านเซอร์เหรอพี่
ดูในแมปดิ
เดี๋ยวเราบอดยิง ใน map
บอทยิงบอทยิงหรือเปล่า มีใครเอา HP ไหม
โอ้ยเสียวกระสุนเด้
มีใครเอา HP ไหม 3,300 3,300
ฮะ SP คืออะไร
HP
ตัดค้างเลย
เลือดอะ
เลือด
เอาไหม3,300
เอายังไงอะ
โอนให้เลย <laughs> ดูดเลือดไป
โอนให้อ๋ออื้อหือ กิ่งไปอีก
ไม่ขิงอะมีเลือดเยอะแล้วไงจะปอดชิบหายเลย
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ยืนได้ยิน
โดนลุมก็ตายนะ
ถ้าเกิดทำยีนได้ดีจริงๆอ่ะก็ได้ไป1,300
จบแล้ว
1,400แล้วแหละจะยีนนั่นแหละหน่อยถ้วย
เฮ้ยทำไมอ๋อทำไมตอนนี้เลือด3,200วะ
โอ้โหมีเสบียง
อ๋อจะกินไอ้เล่นกีตาร์มาเมื่อกี้
มีเสบียงอะไรตอนนี้อีกโอ้
โอ้ยไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเก็บในกล่องเอาเก็บจากศพเนี่ยอย่างเยอะเลย
เก็บจุดบีนี่ไม่ใช่อะไร
ศพเขาหรือศพเพื่อนตัวเองพี่
เนี่ยดูดิตอนเนี้ยดูเต็มกระเป๋าเลยนะตอนเนี้ยดูของเต็มกระเป๋าเลยนะแต่พอมันรีรวมกันอะของเหลือนิดเดียว
จบกันด้วย
หนูก็เต็มกระเป๋าอะตอนเนี้ย ไม่ได้นี้ด้วยเพราะว่าเก็บจากศพมา
เฮ้ยขอไปแปรรูปก่อนได้ปะ
ไม่ทันแล้ว
ขอไปแปรรูปก่อนได้ปะ โอ้
ศพใครไม่รู้ว่าน่าจะฝั่งนู้นมั้ง
อ้าวได้ไม่มาหรอ
เฮ้ยแล้ววางทำไมเนี่ย
เฮ้ยพี่ไออาเรนไม่เข้าอ่ะพี่ไอเรนไปเก็บหยกว่ะพี่
เอ
ใช่ใช่
ฮะ เดี๋ยวมันเหลือเวลาตั้ง5 นาทีไงมันไปเก็บหยกก่อนไงมันเหลือเวลา5
อาเรนไปเก็บหยก
นาทีไงมันชิลไง
เฮ้ย รถใครอ่ะจอดเนี้ย
อืม
เฮ้ยบอสมันบั๊กได้ว่ะ ดูดิบอสยืนเอ๋อเลยอะ โอ้โห
วันนี้ใส่กางเกงได้อะไรหรือเปล่า
ฮะ
ใส่กางเกงได้
จุดละ
เออพี่
ครับ
เดี๋ยวหนูจะคัดคนออกอาจจะแบบมีเพื่อนพี่ที่แบบไม่ได้ออน
ได้ได้
ออกเลยออกเลย
แต่ ไอฮันเตอร์ฮันเตอร์เอาออกไปเลยฮันเตอร์ตัวเจ้ามาร์คมันเข้ามาเล่นแป๊บเดียวฮันเตอร์
ตายแล้วพี่จะโดนไหมเนี่ย
หัวแคมป์ใหม่ด้วย
พี่จะ
เนี่ยเอาคนนี้เอาคนนี้ออกได้ไหมพี่
พี่จะโดนไหมเนี่ยมิ้นพี่จะโดนเปล่า
พี่ก็อยู่ พี่ก็อยู่อย่างนี้เป็นไงล่ะพี่เดี่ยวพี่ก็อยู่อย่างนี้พี่
อืม
จะเป็นยังไงล่ะ
เออ อย่าเยอะได้ไหมเราอาจารย์
จบแล้ว
เอาคนเสื้อสีน้ำเงินออกได้ไหม
จบแล้ว
หัวแดงอ่ะ
อุ้ยลวก อย่าเอ้ย
ตลก
นอกจากพี่หมีที่อายุเยอะก็มีพี่ที่อายุเยอะอีกอะคนอีกคนอ่ะพี่ ได้
อายุ15เอง
ห้าสามรอบ
ไม่
15
15
เชื่อ
สามรอบ
สามรอบ
โอ้ 15สามรอบ
15สามรอบสี่ห้า
15 สามรอบมัน 45 เลยนะ
พี่ไม่น่าใช่นะ
เอ้ย45นี่อายุพี่หมีหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ยังไม่ถึง
ให้พี่เป็ด
ขาดอีกสองชั่วโมง
ใกล้แล้วใช่ไหม
ไม่ถึง
ขาดอีก
ให้
แต่เมีย
สองชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ไม่ถึงแต่เมียตามมาใช่ป่ะ
สี่ห้า อืมเมียไม่ตามหรอกเมียน่ารัก
แสดงว่าเมียอยู่ใกล้ๆแน่เลย
เฮ้ยมิ้นมันรู้ดี
<laughs>
มิ้นมันรู้ดี
มีคนยิงลุงเหรอเนี่ยลุงเอาระเบิดมา
เมียมองขวาง เมียมอง
เฮียวงขวาง
เมียมองขวาง
ลุงเอาระเบิดมาแล้ว
ปืนระเบิด
ทุกคน
ปืนระเบิด
ปืนระเบิดลุงเอามาแล้วนะคะทุกคน
บอยวันนี้ได้เอาปืนระเบิดนะเปล่าบอยอ่ะบอยอ่ะบอยไม่ได้เอาระเบิดมาเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยพี่สิงห์โดนพี่สิงห์โดนพี่สิงห์โดน
ไม่เห็นมีใครมาเลย
เฮ้ยเซอร์มาแล้วเซอร์มา
เฮ้ยพี่สิงห์พี่สิงห์พี่สิงห์ เฮ้ยมันมาทางนั้นน่ะ
มาแล้วตัวหนึ่ง มาแล้วตัวหนึ่ง
ล่วงไปดีเฮ้ยมีสองตัวสองตัวตัวผู้หญิง
เฮ้ยโอ้โหตัวตึงมา
ตัวนี้ใช่อลิสสือปะเนี่ย
ชิปทอง
ใช่อลิสสือปะ
คนนั้นชิปทองชุดแดงอ่ะ
อลิสเสือ
ไอชื่อนี่สุดที่รัก เอ้ยทำไมนี่หว่า
เขาจะเข้าสองด้านนะระวังระวังอีกด้านด้วย
ได้ได้ได้
มาแล้วด้านหนึ่งอะ
ไปไหนแล้ววะ
ทำไมลง
อ้าวล่วงไปแล้ว
ด้านหนึ่งวิ่งขึ้นสะพานสีน้ำเงินไปอ่ะไปบันไดสีน้ำเงิน
ลงแล้ว
โอเค พี่หมีดูลาดไทยไว้นะพี่ ดูลาดไทยไว้ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเก็บเลยเก็บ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 
ที่ว่าอะไร
ดูลาดไทยไว้ดีๆพี่
มีคนมามีคนมามีคนมามันมาแล้วหน้าประตู
หน้าประตูฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งที่เรายิงมันตายอ่ะ
มาแล้วมอไซค์เห็นแล้ว
ฝั่งบ้านเราเหรอ
กล่องมันแตกแล้วกล่องแตกแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
ฝั่งตรงที่พี่ยืนอยู่อะเสาที่พี่ยืนอยู่อะ
เนี่ยอยู่ตรงประตูอ่ะ นั่นแหละเยี่ยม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 ดี นั่นแหละที่เห็นล้มแล้วล้มแล้ว
เนี่ยลุงเอาปืนระเบิดมา
สวยเลยลุง
ลุง
ยังอยู่
เก็บไว้บ้างนะ
เห็นที่พี่ mark ไหมนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นอะคนหนึ่ง โดนแล้วโดนแล้วโอ๊ยแข่งด้วยแข่งโป๊กเลยยิงเกาะไม่เข้าด้วย
สบายสบายเหรอสบายลบแล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันขึ้นจุดอะไรอย่างนั้นน่ะ
พี่ mark ไว้พี่ mark
นั่นมันขึ้นจุดอะไร อ๋อ mark เหรอ
ใช่มันอยู่ตรงนั้นตัวนึงไงมันอยู่ตรงนั้น
ไม่นึกว่าเป็น top นึกว่าเป็น top เซิร์ฟ นึกว่าเป็น top เซิร์ฟ
โอ้ยพี่ตาล
อ๋อพี่บินตอกเซิร์ฟใช่ป่ะ
พี่อย่าไปกันไกลดิมันเหลือ1 นาทีเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะ
เสียดายว่าเล่นไอพ่นไม่ได้
มันอยู่ตรงไหนอะตายยังอะ
ระวังประตูสองฝั่งนะเขาอาจจะวาไปอีกฝั่งก็ได้ถ้าเขาเข้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้อะ
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นหลังนู่นหลังนู่น ตรงแดงอะตรงแดง
ใส่หมวกก่อนเว้ยแม่งเห็นผม
กลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมดีกว่า
พี่สิงห์อยู่ไงอะ
อยู่ข้างล่างไม่ work
โนบิตะโนบิตะ
ไม่ลงไปตัก
โนบิตะเออโนบิตะโนบิตะไม่ล่วง
บักเคมเบะยิงเลยบักเคมเบะยิงบักเคมเบะ
โนบิตะล่วง
เอ๊ะ
บักเคมเบะยิงนมตาเลย
เขามากันกี่คนเนาะ
มาออทีมมาออตรงกลางดีกว่ามาออตรงกลางดีกว่าเราเร่งยึดจุดไวดีกว่า เราต้องเคลียร์คนในจุดให้ไวที่สุด
ฟุกเขามากันกี่คนฟุก
ไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนประตูฝั่งตรงข้ามบ้านเรานะมีคน
มาแล้วมาแล้ว
ผมอยู่นอกเขาดีกว่าผมอาจจะยิงได้ไกลๆเลย
เยอะนั่นน่ะสองตัวนั้นน่ะ
ตัว
แล้วเซอร์เมย์ตัวแข็งๆอ่ะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วพี่มันเข้ามาแล้วรถเต้เข้ามาแล้วพี่รถเต้เข้ามาแล้ว
เอาเลยยิง
ฝั่งตรงข้ามบ้านเราอ่ะ
โดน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 
พี่เดียวข้างนอกสามตัวเลยพี่เดี๋ยวเอ้ยมายืนตรงจุดดีกว่ามายืนออตรงจุดดีกว่าพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวผมออจุดบ้างดีกว่า เวลาจะมา
ใครก็ได้ซูมมาตรงผมได้ป่ะผมได้ยินเสียงบนเขาหัวผมอะ ใช่เหรอวะ
ฮะ
อยู่ อยู่
พี่หมีพี่หมี
ประตูนี้สองตัว
เฮ้ยมี
พี่หมีพี่หมีพี่หมีมาอยู่ตรงจุดกับผมหน่อย
คนยิงหนู
นะ
ภูเขามีตัวนะ
โนบิตะ
พี่ลงไปไม่ได้พี่ลงไปแล้วพี่เจ็บ
โนบิตะตายแล้วเจอแล้ว
เก็บแล้ว
ตัว
เก็บแล้ว
ตัว
คนหนึ่งครับอะ
หมอหน่อย ขอหมอด้วย
เฮ้ยพี่เดียวพี่เดียวล่วงพี่เดียวล่วง
โนบิตะใครวะไม่คุ้นเลย
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วเข้าประตูมาแล้ว
พี่มันเข้ามาแล้วพี่พี่เข้าประตูมาแล้ว
โอเคเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว มายืนจุดเร็วยืนจุดเร็วจุดจะมาแล้วอีกกี่วิ
พี่หนูฮิวหนูเข้าไปยืนจุดไม่ได้หนูต้องฮิว
จุดจะรู้ไงวะ ไม่เอาพวก
พี่ยืนให้หน่อยนะ
เข้ามาได้
พี่ยืนอยู่
โล่อะโล่เข้าไป
รถเร็ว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 
จุดอยู่ไหนอะ
เออมันมาแล้วมาถึงพี่แล้ว
ก่อนนะ
ยืนจุดยืนจุดยืนจุด
พี่ตาลถอยมาได้ไหม
มันอยู่จุดคนนึง
เฮ้ย
หนูอยู่จุดหนูอยู่จุดหนูอยู่จุด
เฮ้ยตัว OBC มา OBC มา
มาดิ OBC ร่วง
เอาอยู่สูงเลย
ไม่ใช่ OBC นี่หว่าอะไรวะเนี่ย
ได้เฉย
ซ้ำ OBC
ไออะไร
ข้างหลังพี่โดนข้างหลัง
ซ้ำเลย OBC ซ้ำเลย
มีคนอยู่ในจุดเราเหรออยู่ในจุดเราเหรอ
ยืนจุดยืนจุด เฮ้ยยิงปืนระเบิดมาหน่อยพี่ยิงปืนระเบิดมาหน่อย
โหเยอะว่ะพี่
มีคนอยู่ในจุดมีคนอยู่ในจุดเรานะ
อุ้ยล่วงว่ะหิวหน่อยหมอหิวหน่อย
หมอ
ได้
หมอหิวหน่อย
หมอหมอ
พอได้อยู่พี่ล่วงแล้ว อยู่คนอยู่ในจุดเราสองคน
หมอหมอ
หมอหิวหน่อย
สามแล้วมาสามแล้ว
อยู่ไหน
หมอ
โอ้ Dimension มาว่ะ Dimension มา Dimension ยึดเสร็จจนได้อะ Dimension มาอีกแล้วเสร็จ Dimension อีกเลย
ลงไปเยอะเออไม่เป็นไรเพราะเราเป็นไรคนอื่นเขาต้องใช่
อ๋อไดเมนชันเหรอพี่
Dimension มาด้วย ไปแล้วกดไกลเลย
ไปแล้ว
ถึงว่าเมื่อกี้ แปลกๆเมื่อกี้ยิงเจออยู่ทำไมมา ฮาชิ
โอ้ยแล้วมอไซค์กูติดอีกเห็นไหม
เอ๋อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะว่ายข้ามน้ำแล้วกันข้ามน้ำแล้วกัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงวะ โคตรแรง ยิงแม่งชิวหายไปเกือบครึ่งหลอด
บัตรเว้ย
โอ้ยเข้าก็ไม่ได้
ยิงยิงมั้ง ใครเฟี้ยงมันวะ
โอ้ยมีแฟดมาแฟด
อุ้ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม โอ้เข้ากลางวงไม่ได้เลยว่ะเยอะว่ะ หิวหน่อยหมอหิวหน่อยหมอเราอยู่ไหน
ยังไม่โดนเลย
เออ ตายอีกแล้ว จุดมันกำลังลดแล้วนะ
พี่ยิงอยู่นอกพี่ยิงอยู่นอกปอดนะยิงอยู่นอกปอดนะ มาข้างหู
ไม่เสือได้
เอามันยิง
ไม่ตอนนี้ยังเป็นจุดเราอยู่อะจุดเราอยู่ตอนเนี้ยมันกำลังจะลด เราเป็นจุดเราอยู่
ใครยิงวะ
เห็นคนไม่ครบ
อุ้ยมันอยู่ข้างนอกกันเพียบเลยว่ะ
เฮ้ยหลังนี่ว่าแม่งทำไมไม่เห็นตัววะ เห็นแต่วิถีกระสุน
ข้างหลังมาเว้ย ปืนโล่มาเฉยข้างหลังหมาหน้า
แต่มันชั่นเอาไปกินแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยชิบหาย
เสร็จ Dimension อีกแน่นอนเลย Survival มันยิงข้างนอกมันไม่เข้าไปข้างในเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะทำข้อตกลงการยึดทะเบียน
ฮะ
อะไรนะพี่
หายไป ชื่อฟาวเดอร์ใครวะ ใครชื่อฟาวเดอร์อะ
ชื่อฟาวเดอร์คนเคยอยู่แคมป์เรา ชื่อฟาวเดอร์เขาชื่อฟาวชื่อฟาวเดอร์
ผมชื่อกาวนะ
ไปปิดให้หน่อยนะ โอ้ยผีจับหัวดิ
พี่จับหัวคืออะไรอะพี่
อยากรู้ต้องมีเมียก่อน
ไม่มีครับเฮ้ยใครมา
โหคนของเราไม่มีเลยนี่หว่าเฮ้ยมีพี่เดียวคนเดียว
รอบหน้ารอบหลัง
มันอยู่ข้างหลังเรานะเนี่ยบอยบอยมันอยู่ข้างหลังเรานะเนี่ย
ยิงรถไปแล้วซ้ำมันดิ
อุ้ยโดนล็อกขาหมออยู่ไหนเอือตายอีกแล้วฉัน
ใช่ละใช่ละ
จุดมันกำลังลดแล้วจุดมันกำลังลดแล้ว
ใครเข้าอ่ะพี่พี่เดียวเหรอ
ใช่ผมยืนกับพี่เดียวเมื่อกี้ผมร่วงไปแล้วน่ะ เข้าไปใหม่ ฮิวให้พี่เดียวหน่อยหมออยู่ไหน
เดี๋ยววิ่งยังไม่ถึงเลยเฮ้ยมันมีรถเข้าไปมีรถเข้าไป
น้อยมากเลย
เฮ้ยเซอร์
หมอเราน้อยอ่ะ
ลุงมีรถเข้าไป
เซอร์จะเซอร์จะเอาไปกินแล้วเซอร์จะเอาไปกินแล้ว
แดงแดงไปแล้วแดง
เฮ้ย survivor พี่
เติมมันเข้าจุดแล้ว
แต่มันเซอร์ไปไหนแล้ว
ไดมันไปเกิดอยู่ เมื่อกี้ไดมันตายเกือบหมดเลยอะ
จุดรถแล้วพี่จุดรถแล้วจุดรถแล้ว
ใส่น่าจะโดนตุ๋ยตูด ไอ้ใด ใส่เฉยเลย ไข่อะ
<laughs> รวมกันสองแคมป์เหรอ
ไดสไวเวล
ไม่ใส่ไดเวอร์
โอ้ยโดนอีกแล้วสไวเวลไม่เข้าจุดแล้ว
OBC มีเกตมีใครมีปืนระเบิดไหมเอาไปย่อยดิ
ลุง
อืม
มีลุงกำลังใส่อยู่ลุงกำลังใส่อยู่
ผ่านไม่ได้ อุ้ย ABC แม่งมีตัวฮิว
โอ้ยหลังเข้า
ยืนจุดไว้ เฮ้ยแล้วบันนี่มันไม่มาเล่นเลยเหรอ
ไม่รู้เฮ้ย
นั่นสิ
เออบันนี่ไม่มาเลยเนี่ย
ใครมันยิงวะ ไอ้หนุ่มสาว
เฮ้ยสไวเวอร์วงรถแล้วเอ้ยเป็นไดแม่งเข้ามาอีกแล้ว
ซะมีใครได้ก็ได้
โอ้ยแล้วแต่พวกมึงเลยวู้เบื่อ
เบื่อ เออมึงเยอะให้เลยยกปีกันเลย
<laughs>
ไอ้ที่ผ่านมันจะได้นะ ถ้าเอเลนมาได้จบเลยนะ
นี่ขนาดเอเลนไม่มา
ก็ตายในตัวก็เป็นแข่งมันเพิ่งเรียบร้อยจบแล้วหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ตึงกระสุนปืน โอ้ยตึงยังเลย เกิดมาเล่นกับพวกมันอีกสักหน่อยสิ
ไม่ยิงไม่เข้าเลยพี่
เกิดมาเล่นกับพวกมันอีกสักหน่อย มาเล่นกับพวกมันอีกสักหน่อยเมื่อกี้แม่งกระสุนหมดจะซ้ำตัวก็ซ้ำไม่ได้
เฮ้ยไม่ต้องไปต่อแล้วหรอกยิงยิงพวกมันตายครับ
ใช่ใช่ใช่ป่วนมันก่อนเนี่ย
ได้แต้มด้วยได้แต้มด้วยได้แต้มด้วย
ป่วนมัน
ยิงยิงยิงคน
ไหนๆก็ไม่ได้แล้วก็ยิงแม่งเลย
อะไรอะไรอะไรยิงอะไรเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรนะไม่ชอบเหรอ อีซี่ดีนี่
โอ้ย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  โอ้ยโดนยิงไต่ตูด
หมอหมอ
เนี่ยหมกเร็วทันใจ
พี่หมีผมมาแล้ว
ฮะ ไหนวะ
รถผมจะพังแล้ว รถผมจะพังแล้ว มาด้วยพันยาด้วยผมอะ ดิสนีย์อยู่ตรงไหนอะดิสนีย์อยู่ในวงอะ
ตายแล้ว
มีลูกกระปืนบินผ่านหัว
พี่สิงห์โดนอีกแล้วเหรอ โอ้โหพี่สิงห์เอ้ย ขอโทษนะพี่
ไม่รู้ยิงจากไหนวะ
กลับไปตั้งมาก่อนซอมบี้ตก
กระสุนจะหมด เล่นกันไปเล่นกันมาเสร็จไดเมนชั่นหมด
เหมือนกันแหละ
อุ้ยโดนอะไรวะอุ้ยโดนอะไรรูดวะโคตรแรง อุ้ย
โดนรุดตูดเหรอพี่
ไป กลับ
โดนรูดตูดเลย
ดูตูดเสียวตูดวะ
เอื้อ โอ้จะดิสนีย์
ดิดดี้มันเล่นต่อมาใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โดนดิสนีย์แต่โดนไอ้แต่ดิสนีย์มายืนอยู่ข้าง
ตกใจค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ๆตกใจ ตกใจ
ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยืนดูผมตายอ่ะ
ช่วยด้วย
ยืนดูผมตายอ่ะครับ
ฮัลโหลช่วยด้วย
เอามาหิดไหม <laughs> ไม่ยิงด้วย
วิ่งมาแล้วไปไหนจ๊ะไม่คุณ ไม่คุณไปไหน
หนูคิดว่าถ้าสมมติว่ายิงรถกับยิงซอมบี้มันก็ต้องเอาหมดเหมือนกัน
ไปไหน ไปไหน
Dimension นะ
ใช่
อืม
แต่ดูที่ว่าดูมันจะเอารถไปส่งหน้าบ้านใครหรือเปล่า
ถ้าสมมุติว่า
ไม่น่าจะไปส่งอะนะ
เออถ้าสมมติไม่น่าเออถ้าสมมติว่าแต้มช่วยเหลือเราอะไม่แซง Survival อะก็คือเราคงไม่ได้ขึ้นอันดับสามง่าย
อืม
ไม่เห็นจริงๆใช่ไหม นี่แน่นี่แน่ลงแล้วเรียบร้อย
อืม
ไอ้เงี้ยเอานวดก่อนนวดก่อนแล้วนอน นวดก่อนแล้วนอนได้ เออนวดก่อนนั่นแหละถูกต้อง นวดแค่นี้แล้วนอนเพื่อ
มันคานซอมบี้ชิบหายเลย
นวดแป๊บเดียว
ไม่อยู่ตรงรถอ่ะ
เออนวดเออนวดเยอะ
เอามันเอามันเอาได้แล้ว
โอ้โหไดเมนชันเอือ เอือ
ใจพี่เจตามสุดจริงๆ
อืม
เฮ้ยของก่อนของฟรีของฟรีของใครไม่รู้เก็บแล้ว
ๆก็ เนี่ยหมอนวดประจำตัว เมียดูหมอนวดประจำตัวด้วย ไป นะ
กลับไหม
นะ
กลับไหม
ตรงจุดเกิดผมว่ามันเล่นจุดเกิดผมว่ะสองตัวลองเล่นกับมันตั้งไหน
กลับไหม เสียเวลานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนเขา มีจุดขึ้นบนเขาลองไปดูดู ใครอยู่บนเขานะ
นวดไม่หยุดเลยเมีย
ขึ้นมาผมได้ไหมสองขึ้นมาผมเป็นคนหนึ่งคนบนเขา
โอ้ยจะชาร์จวิ่งหนีเลยนะมึง
นี่นี่โนบิตะโนบิตะโนบิตะ โนบิตะไปไหนเหรอ โอ้โหกับมีตัวฮิว พี่แจ้งจ้ามีตัวฮิว รับไม่ให้ หึใครยิงอ่ะ
เหลือกี่วันเนี่ย
โอ้ได้ได้เฮ้ยทุกคนเปลี่ยนเป้าหมาย
โอ้ได้ได้เฮ้ยทุกคน
ดิสนีย์ ดิสนีย์อยู่ตรงนี้เหรอ
อืมอืม ตายคาน้ำเลยเหรอวะ มีคนตายคาน้ำเลยเหรอ ไปรังแกเขาทำไมอ่ะ
รังแกทำไมอ่ะ
จบแล้ว
ไปเถอะเสียเวลากลับบ้าน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยวันนี้บอกแคมนะจะมีคนแจกชิบหายเลย
เฮ้ยวันนี้บอกแคมนะจะบอก
ใช่ เจอแคมป์ไหนวันนี้
ขายแบบ เจอฟูลมูล
โอ้โหแจกว่าขายไม่ออก โอ้โชคดีวันนี้ฉันยังมีรถกลับบ้าน